นกในตำนานตอนที่ 17 ฮอรัส เทพฮอรัสคือหนึ่งในบรรดาเหล่าเทพในตำนานเทพเจ้าแห่งไอยคุปต์ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ โดยตำนานได้กล่าวไว้ว่าเทพฮอรัสนั้นทรงเป็นพระโอรสของเทพโอซิริสกับเทพีไอซิส และยังเป็นพระสวามีของฮาทอร์ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรัก ความสุข การแต่งงาน การเต้นรำ และความงดงามอีกด้วย เทพฮอรัสเป็นหนึ่งในเทพที่ได้รับการเคารพนับถือสูงสุดในอียิปต์ ชาวไอยคุปต์ต่างสรรเสริญพระองค์ในฐานะเทพผู้กล้า เทพแห่งแสงสว่าง และเทพแห่งความหวัง ผู้เป็นราชันแห่งการแก้แค้น และได้รับชัยชนะ รูปลักษณ์ของเทพฮอรัสอันเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปก็คือ พระองค์จะทรงมีพระเศียรเป็นนกเหยี่ยว มีพระเนตรข้างซ้ายเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนเนตรข้างขวานั้นเปรียบเป็นดั่งดวงจันทร์ จะทรงสวมมงกุฎสองชั้นหรือแกะสลักเป็นวงสุริยะ มีปีกอยู่ที่รั้ววิหารประจำพระองค์ หรือก็คือนกเหยี่ยวที่กำลังโบยบินอยู่เหนือการสู้รบของฟาโรห์ ในพระหัตถ์จะมีแส้แห่งความจงรักภักดีและวงแหวนแห่งความเป็นนิรันดร์อยู่ ชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อกันว่าการเกิดกลางวันกลางคืนนั้นก็เกิดขึ้นมาจากการบินรอบโลกของเทพพระองค์นี้นี่เอง เทพฮอรัสเติบโตขึ้นมา และได้รับการฝึกปรือเพลงอาวุธรวมทั้งเวทมนต์ต่างๆ มาจากเทพฮามาคิสผู้เป็นลุง จนเก่งกล้าสามารถชนิดที่ว่าฉกาจฉกรรจ์เลยทีเดียวเชียวครับ และถ้าจะกล่าวถึงเหตุการณ์หลังจากที่ได้ทำการสังหารเทพโอซิริสผู้เป็นพระเชษฐาลงไปแล้ว เทพเซตก็ได้ขึ้นยึดครองบัลลังก์และทำให้ดินแดนไอยคุปต์นั้น ต้องตกอยู่ในความมืดมิดปกคลุมไปทั่วทั้งอาณาจักร มีหลายตำนานที่ได้เล่าถึงการต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์กลับคืนมา ระหว่างเทพฮอรัสและเทพเซต โดยใจความได้กล่าวว่า ครั้นเมื่อเทพโอซิริสผู้เป็นพระบิดาของเทพฮอรัสนั้นได้ถูกเทพเซตผู้เป็นอนุชาสังหารไปแล้ว ก็ได้ไปเป็นผู้พิพากษาอยู่ในดินแดนปรโลก และครั้งหนึ่งในการต่อสู้กันระหว่างเทพฮอรัสกับเทพเซต เทพฮอรัสเกิดเพลี่ยงพล้ำจนโดนเทพเซตควักเอาลูกตาข้างซ้าย ที่เปรียบเสมือนดั่งพระอาทิตย์ออกไป จึงทำให้ทั่วทั้งแผ่นดินไอยคุปต์กลับมืดมิดไปในทันใด แต่ทว่าเทพฮอรัสก็อยู่อย่างทุกข์ทรมานไม่นานนัก ดวงตาพระอาทิตย์ของพระองค์ก็ได้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ โดยเทพีฮาทอร์ผู้เป็นพระชายาของเทพฮอรัสนั่นเองครับ หลังจากนั้นเทพฮอรัสก็ได้ต่อสู้ทำศึกสงครามกับเทพเซตผู้เป็นอาต่อไป จนในที่สุดพระองค์ก็สามารถรบเอาชนะเทพเซตได้เป็นผลสำเร็จ สามารถทวงคืนราชบัลลังก์อันเป็นสิทธิชอบธรรมของพระองค์กลับคืนมาได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ดินแดนอายคุปกลับมาสว่างสดใสอีกครั้ง ดังนั้นชาวอียิปต์จึงถือว่าเทพฮอรัสเป็นผู้นำดวงตาวิเศษมามอบความสงบและสันติสุขกลับคืนสู่ดินแดนอายคุป ชาวอียิปต์ยังเปรียบพระองค์เป็นดังฟาโรห์ผู้ปกครองอียิปต์ให้สงบสุขเป็นเวลาอันยาวนานหลายร้อยปี และด้วยตำนานดังกล่าวนี้ สัญลักษณ์รูปตาที่เรามักจะเห็นกันอยู่บ่อยๆในงานศิลปะอียิปต์นั้นก็คือ ดวงตาแห่งฮอรัส The Eye of Horus ที่มักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งการเสียสละ การฟื้นฟู ความสงบสันติ และการปกป้องนั่นเองครับ และถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม